มันคืออะไรคะนายแต่
เมื่อไหร่จะได้อ่ะ
กดให้รอก่อน
ไม่
เพราะยายนี่กับโบจักยังนั่งขอนางถาบ่อย่างเดียวเกียว รออะไรลูก รอเล่นเหรอครับ
ตอนแรกมัน
รอเล่นอะไรเกียวเล่นอะไรอ่ะลูก
แกะอะไร
เกียวเล่นอะไรครับ
เล่นอะไร
เล่นอะไร
เราจะเล่นที่ขับรถอันนี้นี่
หรอคะนั่งสวยๆนะคะหนูใส่กระโปรงนั่งสวยๆ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ โอเคมาแล้ว
อันนี้มันเล็ก อันนี้มันเล็กนะ
สะสมพวงมาลัยก่อนเหรอลูกรถสปอร์ต เดี๋ยว
ได้พวงมาลัยไปแล้ว
ตัวถังเดี๋ยวตามมา
ปิดไหมเดี๋ยวพี่พัด
ได้ไหมล่ะ
จับได้มันเล็กเกินไปไหมแม่น่ะ
ได้อยู่ค่ะ
เหมือนพี่ใส่
กินมาห้าสิบม่วงเหี่ยวไปละ
ครับบ๊ายบายแอนยัง ทูครับแอนด้วยทูครับสวัสดีครับโอเคไปโรงเรียนกับพี่นะครับ
แม่
โอเคค่ะเดี๋ยวแม่แอนตามไป ค่ะลูก
ค่ะ รู้สึกว่าเลย3 ทุ่มของตะไลสดป่ะนี่ สวัสดีเจบูมสารคามนะคะ เบิ่งใส่เสื้อที่เรามื้อนี้นะ ก็สีส้มค่ะแค่ นี่ยังบูม
กราบสวัสดีพี่น้องพี่น้องเป็นหมอแคนพี่น้องแฟนหมอลำเป็นที่รักและเคารพ
อันนี้เจมาสออันนี้เจนบอดอ บันดา
สวัสดีพี่น้อง
ไม่ได้ คุณดิแล้วเลิศเดี๋ยวเราตัดผมเองแล้วเด้อ
จากวิธีทำการแสดงหมอลำแพรวพราวแสงทอง
เอ้ยเจ้าก็แต่งงานเลิศแถวมื้อนี้นะพอดีเลย
ข้อมูลความสื่อให้ดีให้เราพี่น้อง
ละมุนมาก
ได้ยินกระแสเสียงนี่แหละ
ส่งกำลังใจให้พระเอกนางเอกขอบคุณนะคะ คุณวาสนาสวัสดีค่ะคุณมีมี่คุณตุ๊ก คุณขวัญนะคะ ทักทายทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่ทีมนะคะทักทายพี่เคด้วยนะคะพี่เคพี่ปื๊ดพี่พัทยานะคะ แม่สวัสดีค่ะ
เสร็จจากการทำการแสดงเมื่อนี้แล้ว
เอพีส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้พ่อเอกและบอสนะคะแล้วก็ทีมงานเรานะคะแล้วก็น้องเกดนะจ๊ะ
คือทาง
กลับบ้านบ้านน้องสี่
ใช่ค่ะแม่เสร็จคืนนี้ค่ะ
ยโสธรพี่น้องนะครับผมช่วงนี้
เวทีสอนเวทีเนี่ยพี่น้อง
เป็นเทศกาล
มีสี่ตรงยางอ้อม
นะครับผมพี่น้องเป็นเจ้าอีสานกระดิ่งจักดี นะครับผมที่ว่าวันนี้มาส่งลูกส่งเอาส่งส่งหาที่นั่งก็มาแสง
แล้วก็น้องเพลงแต่งหน้าเสร็จแล้วนะ
วันนี้รอกันแจ้งใจจากปีจากนอก
น้องเพลงเสร็จแล้ว
อีกมานั่งกันรอพี่น้องที่เดี๋ยวบอก
แล้วก็น้องมาร์คนะคะก็จะกลับไปเปิดเทอมแล้ว
บัตรราคาเพียง100 บาทเท่านั้นถือว่าคุ้ม
ไม่ใช่แล้วก็น้องมาร์คนะคะจะกลับไปเปิดเทอมแล้ว
บริการดีบริการออก พี่น้องหลังจากจับใจใส่ซอยเป็นที่เรียบร้อยทาง
จะขึ้นว่าซี อุ้ย
คุณหมอต้องซื้อถามบางทีตลอด
สูงไม่เบิร์ดสูงเลยนี่ เอาพี่ดาผู้ชายมันก็ต้องสูงอยู่แล้ว เดี๋ยว แบบผมมือใส่ข่อยแล้ว
สุดคนในกาขึ้นเลยครับ ซึ่งสำคัญวันนี้กราบขอบพระคุณไปยังผู้สนับสนุนหลัก
โรงเรียนไว้ผมยาวได้บ่
ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ
ฮะต้องไปขอบ่บัดนี้ เอาก็แสดงว่าสิตัดที่สันน่ะ โอ้ย
สามารถหาซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรทั่วประเทศไทย โดยเฉพาะ
พี่ดาแล้วก็แม่ฝนนะคะ
โซน่า
ทักทายทุกท่านนะคะ
หลังโดยเรื่องที่ดีที่สุด
แล้วน้องพีวันนี้แต่งตัวเทสอะไรเนี่ย
ตราลูกรุนสามารถหาซื้อได้ที่
เทสการแต่งตัววันนี้
เกษตรทั่วประเทศไทย
ก็
จากปีจากบาง
เลิศเลิศเลิศน่ารักน่ารักพี่น้อง
ครับ
แล้วก็บอสแต่งหน้านะจ๊ะ
เครื่องดื่มโอที10 บาทท้าให้ลองอร่อยจริง
ฮะ อะไรนะแม่
โอทีเอเนจีดริง10 บาทท้าให้ลองอร่อยจริงสามารถหา
แม่บอกอะไรนะหุ่นน้องพีแอบคล้ายแม่เหรอ
ร้านสะดวกซื้อ
อ๋ออันนี้น้องพี
ซีโลตัส
อันนี้ก็พีพีแบบไหน
จากพี่จากน้อง
พี่บอพี่หางใส่ก็หางเง่าบอ
เพียงแค่10 บาทท้าให้
น้องพีกับน้องพีบอ
โอทีเอเนจีดริง
น้องพีเอาแม่พีแค่นี้พอ
สารผลงานดี
น้องพีการ test แต่งตัววันนี้ แบบว่าในธีมแบบว่าเซเว่นเนาะเขายังเซเว่นนี่
นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ตราแตงกวาสกินแคร์ที่ไม่เหมือนใครรังสรรค์เพื่อผิวสวยของคุณ
น่ารักน้องพีนะคะ
ทีมงานแพรวพราวแสงทองอย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์จาก
เราจะเริ่มแสดงว่าแม่เขาเริ่มเร็วที่สุดมัน
กันแล้ว พร้อมด้วยสกินแคร์ 22 ปีทองนะครับไปลูกของข้อมูลต้นซื้อในปีเราบว่าจะเป็นภาคอีสานบว่าจะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลพร้อมด้วยพี่น้องเหนือ
เขาเริ่มเร็ว ทุ่ม 40 แล้วก็คุตเตอร์ ว้าว เอาขึ้นได้ไหมอันบยางหาแล้วกิน
นะครับผม แหนเราพี่น้องภาคตะวันตกหอการในเดือน
บ่มีหยัง ไลฟ์สดเขาบอกนุ่นโมโหนึกว่าเล่น3 ทุ่มบอลก็เลย
นะครับผมพี่น้องทางจังหวัดเชียงรายคอนเสิร์ตที่น้ำแพรวพราวแสงทองอย่างเต็มรูปแบบสิเดือน
มื่อนี้เล่นเร็วไง ทุ่ม 40นี่เล่น
แอร์เหนือน้ำกันเด้อพี่น้องนะครับผมนั่นก็คือในเดือนมิถุนากับผลิตภัณฑ์ตาแตงลายสกินแคร์ที่ไม่เหมือนใครรังสรรค์เพื่อผิวสวยของคุณ
อะไรก็บอด
พร้อมด้วยบริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ
บ่เกินตีหนึ่งดอกนุ่นก็ว่าสละ
คือค่ายเพลงไทยเฉลิมเกียรติโลกของเราถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่นำพาลูกเต่าลูกหลานคาราวานออกตระเวนหอบผู้หมอต้นคืนให้พี่ให้น้อง
อะไรครับบอด บ่แล้วนุ่นถามมาอยู่แม่
กับบริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอ
แม่ยุ้ย แม่ยุ้ย
ผลิตผลงานเพลงสู่
ถามเพิ่นเลยบอกว่า
ลูกเต่าลูกหลานที่มาโดยตลอด
ได้จังโมง
ทีมสาวที่ของเราในค่ำคืนวัน
ถามเนี่ย เอาบอลลงไปซื้อว่าทุ่ม 40
โดยทีมเครื่องเสียงมาตรฐานมงคลสตู โอพร้อมด้วยหงสายจอ LED
บอส ลงผิวหน้าเอง บอสลงผิวหน้าเองนะคะวันนี้
ทองคำในส่วนให้พี่ให้น้องรับชมทางบ้าน
เหมือนเดิมนะจ๊ะ พอให้เล่นเร็วพี่น้องนะจ๊ะนะจ๊ะ
พี่น้องก็สามารถเดินทางมาร่วมการร่วมงานกันได้โดยทีมไลฟ์ที่มีคุณภาพโดยทีมงานสายจูงไลฟ์ของเราในค่ำคืนวันนี้
ชิโอนะคะ แบบแน่น
ทีมงานแพรวพราวแสงทองฝากพี่น้องให้การสนับสนุนน้ำแนวกันแล้วกัน
เสื้อคู่อีกแน่เลยน้องพีน้องเนอร์ไม่ได้เห็นวินเนอร์พี่น้อง
โดยเฉพาะพี่น้องทางออนไลน์ โดยเฉพาะพี่น้องทางต่างประเทศพี่น้องพอสามารถมาร่วมการร่วมงานได้แต่ว่าอยากรับชมผลงานการแสดงของลูกเต่าลูกหลานที่งานแพรวพราวแสงทองก็สามารถ
ไม่ได้เห็นสังเกตวินเนอร์ วันนี้เล่นเร็วนะคะสวัสดี 1,600 ท่านนะคะ
ซื้อบัตรได้เลยนะครับออนไลน์รับชมได้ 3 วัน
มือนี่กลุ่มปิดมือสุดท้ายแหละพี่น้องรีบเข้ากลุ่มนะคะ
วันที่5ถึงวันที่7 พฤษภาคมที่ราคา
เราจะมากรุงเทพอีกก็คือวันที่
149 บาท
16นะคะ
149 บาทเท่านั้นนะครับบัตรออนไลน์กลุ่มปิดซื้อตั๋วได้ที่เพจซื้อตั๋วนาริตะไลฟ์ทุกรอบ
16 ได้พี่น้องบัตรจะเสียมากเพราะว่าเราจะไปงาน อีสานยาวๆนะจ๊ะ อะไรกันจ๊ะ 11เราอยู่โคราชนะ จ้ะ
ฝากพี่ฝากน้องให้การสนับสนุนน้ำแรงกันแล้วกันครับ
พี่น้องบอลคอย แล้วไม่จืดตารางงาน
ไม่ว่าจะเป็นทาง
11 12 10 13
ไอโฟนไม่ว่าจะเป็น EP ไลฟ์พี่น้องให้การสนับสนุนมาโดยตลอด
13 อยู่ คำชะโนด
ขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับถือว่า EP นี้เป็น EP ที่
14อยู่ สกลนคร
ได้ด้วย แก
278นะครับผมถือว่าเป็น278ครั้งแล้ว
คำชะโนดเขาต้องเฮ็ด ก่อนอยู่บ่
มีไลฟ์ในสดในปีให้น้องรับชมพี่น้องก็สนับสนุนมาโดยตลอดขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวขอหาเพลงก่อน
อีกวันนั้นเกินรอบหนึ่งชั่วโมงในค่ำคืนเลยนะครับศิลปินของเราเราไปทำงานพี่น้องในช่วงแรกๆ
เนลมิโดยคุณเตอร์
พี่น้องยกให้เราขอฝากสมัครตัวเราสู่
แม่นค่ะ
พี่น้อง
พระเจ้าเขาสุปีเนาะ
มานะครับฝากลูกตัวลูกหลานที่งานการแสดงที่เป็นตัวอวย
คุณเตอร์มาอยู่จ้าคุณเตอร์รอแต่งหน้าพี่น้อง
อีกตอนไหน นะครับผมนั่นก็คือยืนยันแล้วมากเราจัดงานนะครับ
แต่ว่าเล่นตะเวน
อีกนั่นก็คือเป็นวันที่
คุณเตอร์ คำชะโนดเขาเล่นตะเวนเนี่ย
16วันที่16ทำการแสดงอยู่ที่วัดบางสา
สวยเก่งบัตรหน้างาน100 บาทนะคะ
อำเภอเมืองนนทบุรีนะครับผมพี่น้องทางนนทบุรีพบบอกกันแก่แน่นอนหรือว่าพี่น้องทาง
บอสกำลังแต่งหน้านะคะส่งกำลังใจให้ SP
บอกพี่ไปแต่งหน้าก็ได้โป๊ะ
ชลบุรี
ขอบคุณนะคะ
นะครับผมพบเจอกันได้ที่วัดพระแสงทอง
สร้างก่อยมัน ถือว่าทัน
14จ้ะ
ของคุณซันวงศธร
ไม่มีเวทีเครื่องเสียง
นะครับผมที่วัดบุญสัมพันธ์นะครับผมหนองเตยบางละมุงชลบุรี
บอลมันสิเล่าที่13 14เดือนนี่ไปหาหมอ
นะครับผมฝากพี่ฝากน้องให้การสนับสนุนน้ำแม่กันแล้วกัน
ไม่ฟังคนชินเนี่ย
ทำการแสดงที่หมองใดฝากพี่ฝากน้องให้การสนับสนุนน้ำแน่ว่าไกลๆหรือว่าพี่น้องก็สามารถเดินทางร่วมการร่วมงานกันได้ก็สามารถซื้อบัตรออนไลน์กลุ่มปิดได้เลยนะครับตามที่ได้แจ้งไปเมื่อข้างต้นนั้นเอาอีกก็นั่นก็นอก
อยู่โคราช11 12นะคะ
ผมบอกให้ ของลูกเต่าลูกหลานเปิดอีกจากสองผลงานเพลงด้วยการสร้างสรรค์ PP Music Official ทุกสองผลงานเพลงนี้
งานลิเกวอล์ก พรุ่งนี้น่าจะมีกลุ่มปิดอยู่นะคะของ
ที่นำกับศิลปินออกไปทักทายพี่ทักทายน้องของเข้า
โอ้ยไม่ใช่สิวันที่9
หรือเป็นการรับชมเชิญชวนพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเขาอยู่ภายในครับ
วันที่9ใช่ไหมคะบอส น่าจะมีวอล์กอยู่นะคะ
ห้ามลืมเด้อลืมห้ามลืม
เรื่องอย่างไรกูเตอร์
มงกุฎโกงโลก
เฮ้ยพูดรอดแต่งหน้าพี่น้อง พี่ยังก็เถอะ เอาก็พี่แบบออกสติงเนี่ยคือออกสติงนิดนึง เลิศ เดี๋ยวพี่จะพาเดินไปนะคะดูรอบๆ วันนี้อยู่หนองจอกนะจ๊ะ แล้วก็ มีอาหารจานกินนะจ๊ะ วันนี้สถานที่ก็ประมาณนี้นะคะ เสียบขนเสียบของนะคะ สวัสดีน้องหนูเป็นกำลังใจให้บ้านแสงทองขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ SP พรุ่งนี้ไม่มีงานค่ะพรุ่งนี้ เบอร์ก้อยกี่เรื่อยใส่นอ ใช่ใช่ใช่ สวัสดีพี่หมีด้วยนะคะโอ้ยหอมแป้งเย็น ฝากก่อนด้วยแพรวพระเอกหน่อยนะคะสวัสดีแม่อรไทยด้วยนะคะ วันที่12ไม่แน่ใจค่ะว่าบัตรเท่าไหร่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะกำลังใจบ้านเราหนาแน่นมากเลยนะคะ ต้าไปใส่นี่ มันว่ามันเจ็ดย้อนบ่ดี ก็เลยที่ครับแก มาลัญญา ชื่อเพลงอะไร เหมือนเสียงนั่นพี่เจ๋งทัชยะ ใช่ไหม กับแม่ลำไพ เป็นกำลังใจให้นะคะน้องฮาร์ทน้องฮาร์ทนะคะ ก็แต่งหน้าเองให้ผมเองได้เสมอนี่พี่น้อง
วันนี้จะไปเรียนแล้วนะวันนี้วันสุดท้าย
อุ้ยพิธีกรมาแล้ว
สองผลงานเพลงตามที่สัญญากับพี่กับน้อง ถือเป็นการเชิญชวนพี่น้องครับเอากระแสเสียงเพลงเอิญพี่เอิญน้องพี่น้องยกให้รอบนอกประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งครับ บัตรราคาเพียง100 บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าคุ้มสุดคุ้มกันเลยทีเดียวในค่ำคืนวันนี้คอนเสิร์ตอย่างเต็มรูปแบบ
น้องบูมาทันอยู่นะคะ
กับทีมงานแพรวพราวแสงทองก่อนที่เสด็จครับทางอีสานบ้านเฮา ทักทาย FC ผ่านไลฟ์สดด้วยนะครับที่เพจ
ใส่ตาปลอมพร้อม
PP Music Official นะครับผมเชิญชวนพี่น้องปักหมุดได้ที่หนองจอกกรุงเทพมหานครได้เลยผลงานเพลงแรกครับ เริ่มต้นจากศิลปินหนุ่มประจำทีมงาน
ศิลปินหนุ่มนะคะ
ออกไปทักทายพี่น้องเฮาในช่วงแรกๆของเฮาสกอนโดยคุณบูวทันยูแสงทองครับ
รอในกลุ่มขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์นักดนตรีด้วยนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องท่านหนองจอกนะครับกรุงเทพมหานครสุขุสุคนนะครับ
ฮะ
สวัสดีพี่น้องชาวทางไลฟ์สดด้วยนะครับช่วงนี้ครับว่าไลฟ์ใหญ่ห้างครับฝากผลงานเพลงซาๆครับฝากตอนพี่น้อง